ดึงเกมมั่งของเกมของเกมมั่งของเกมมั่ง
ครับกระตา
เออ
ขยับไปจะลุกพัดจะลุกกระตาขยับขวาโอ้โห
เออ เออ ไอ้ตาใครเจ็บเลยตา
เอาละครับนี่แหละครับไม่รู้สกอร์เท่าไหร่นะครับแต่ว่า
เอาใหม่เอาใหม่คู่คู่คู่
โคตรมีโคตรซี
คู่เลยคู่เลย
เชิญฟ้าเฮ้ยใคร
คู่เลยคู่เลย
ทีมไหนวะนะ
สวยตัก
อ๋อลงพอดีเล็กนะโอเค
สวย
ไม่ไม่ไม่สุภาพเลยนะ
เห็นชัวร์ให้ชัวร์ถามถามให้ชัวร์หน่อย
เล็กนะใช่ไหมพี่บอก
สายได้สวย
ครับเอาละครับขยับซ้ายมาลูกนี้ เอาละครับเก็บได้แล้วครับพี่นันต้อมต้อมธีรศักดิ์
สวยสวย
ขยับเข้ามาที่จากลูนครับจากลูนครับแถวสอง
เออ สวยบอลสวยสวย
ห้าครับด้วยครับจารุพัชรุน
สวยบอลสวยเลย
เอาละครับนี่แหละครับ
ให้บอลมาจาน
เทขึ้นมาแล้วครับทางด้านนี่แหละครับทีมงาน ทางด้านสุภาพไทย เอาละครับอย่างที่ทางด้านนี่แหละครับอาจารย์กิตติ
ครับ หัวหัวหัวนะ
หวางขึ้นมาโด่งๆครับเจ้า
หัวหัว
โอกได้เจอต้อมใหญ่เบสนี่แหละครับอัตพลของของของย้อยเอาละครับเบสขยับมาลูกนี้ชิงหนึ่งสองเบสลูกนี้เจอดักไว้แล้วครับเป็นทางด้านจักรุพัฒน์จักรุเอาเมื่อกี้เล่นทีมเดียวกันนะ เออเอาละครับใส่กันเองแล้วเอาละครับบอลนี้ด้านตายตายป่าโบนี่แหละฮะ
สวย
ตายป่าโบยัดมาลูกนี้ วิทย์ ปุ๊บ ไม่ได้วิทย์
เออชนเสาอีก
วิทย์ไม่ได้โอ้โห และผู้ตัดสินปากวีด เวลาหมด หมด เว
สวยเยี่ยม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  เยี่ยมครับเยี่ยมมากเยี่ยมมากพี่ เยี่ยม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 
ครับใบแดงด้วยนะนิยมนะ